ค่ะเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังทำช่อง YouTube ไม่เป็นนะคะอยากสร้างช่องนะคะ จะมาแนะวิธีสร้างช่องนะคะ ถ้าใครทำเป็นแล้วก็ เลื่อนผ่านไปเลยนะคะเพื่อนๆอันดับแรกนะคะ เราเข้ามาตรงที่ YouTube เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ สังเกตตรงด้านล่างสุดนะคะ ที่มันเขียนบอกว่ามีหน้าแรกแล้วก็มีปุ่มตรงกลางแล้วก็มีคุณนะคะ ตรงนี้ก็เราก็จิ้มไปตรงคำว่าคุณนะคะ นี่นะคะ เรา พอเรามี อีเมลมีอะไรแล้วเราก็จะมีชื่อของเราอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะสังเกตอยู่ตรงด้านล่างของชื่อของเรานะคะ มีเขียนคำว่าสร้างช่องนะคะเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ เพิ่มเราก็จะเปลี่ยนรูปอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือกรูปตามใจเลยค่ะ อยากได้รูปแบบไหนเลือกตามสบายเลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เราก็เลือกรูปนะคะ สมมุติว่าอยากได้รูปนี้นะคะ อยากได้รูปนี้ ได้รูปนี้ก็จิ้มเข้าไปเลย จากนั้นก็ บันทึกเข้าไปไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ รอรันเห็นไหมคะง่ายๆเอง จากนั้นเราก็กดคำว่าสร้างช่องนะคะ นี่ค่ะ สร้างช่องนะคะ โอเคค่ะรอแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะได้แล้ว ง่ายๆเลยนี่เห็นไหมก็เป็นว่าคำว่าคุณนะคะ นี่แหละค่ะ เรามีช่องแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมข้อมูลก็มันก็จะเปลี่ยนจากการคำว่าสร้างช่องมันก็จะมีข้อมูลที่เราเขียนไว้นะคะ เขียนไว้เป็นชื่อของเรา วิธีอัปโหลดวิดีโอก็ไม่ได้ยากเลย เรากดตรงปุ่มบวกนี่นะคะ เมื่อเราบันทึกวิดีโอต้องการจะอัพลง ช่องของเราก็กดตรงปุ่มกลางนี่นะคะหมายเครื่องหมายบวกนี่ค่ะ แล้วก็กดคำว่าอัปโหลดวิดีโอ เนี่ยนะจ๊ะ ง่ายๆเลย ก็อนุญาตให้เข้าถึงแค่นี้ กดเข้าไป จากนั้นเราก็เลือกวิดีโอที่เราอยากจะอัปโหลดลงไปเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้วิดีโอลงมาในช่องเราเรียบร้อยนะคะ แต่เพื่อนไม่พร้อมที่จะอัปโหลดวิดีโอก็คือ ก็เอาแค่ว่าวิธีการสร้างช่องก็พอเนาะ หวังว่า ค่อยพบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ